สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวปรินเตอร์นะครับผม CP-Q หนึ่ง UN นะครับผม จะเป็นรุ่นใหม่นะครับตัวนี้นะครับ ปกติแล้วปรินเตอร์นะครับผมจะมีพอร์ต ยู เอส บี พอร์ตอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะครับผม แต่รุ่นนี้จะฝังตัวเมนบอร์ดตัว Wi-Fi มาด้วยนะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi แล้วก็มีตัว ยู เอส บี นะครับ แล้วก็มีพอร์ตอินเทอร์เน็ต ตัวนี้เป็นช่องต่ออ่า Cash Drawer นะครับผม เป็นตัวลิ้นชักเก็บเงิน ตัวนี้เป็นตัวเสียบอะแดปเตอร์นะครับผมนะครับ ตัวนี้จะมีฟังก์ชันมาเพิ่มคือตัว Wi-Fi นะครับ กระดาษที่ใส่ก็จะเป็นกระดาษอ่าแปดสิบมิลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่กระดาษนะครับผม เป็นความร้อนนะครับนะครับ แล้วก็สามารถใส่กระดาษแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์ได้เลยนะครับ ส่วนนี้นะครับ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ทีนี้การ self test นะครับนะครับ กดปุ่ม feed ค้างไว้นะครับ แล้วก็สวิตช์นะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับ กดค้างไว้ แล้วก็เปิดสวิตช์รอไฟสีสีแดงเตือนกระพริบนะครับ แล้วค่อยปล่อยมือนะครับนะครับ จากนั้นเมื่อไฟสีแดงกระพริบเสร็จแล้วเราก็ปล่อยมือนะครับ รอให้ตัวปรินเตอร์อ่า self test ตัวมันเองออกมานะครับผม speed ตัวนี้จะเป็น speed ที่ สองร้อยหกสิบ นะครับนะครับ speed จะที่ สองร้อยหกสิบมิลลิเมตร per second นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นมีทั้งพอร์ต ยู เอส บี พอร์ตอินเทอร์เน็ต แล้วก็ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ พี ของตัวการ์ดแลนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Wi-Fi นะครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้เป็นร้านอาหารนะครับผม ร้านอาหารพวกร้านปลาน้ำพวกพิซซ่านะครับผม ตัวนี้ หรือไว้สำหรับออกบูธก็ได้นะครับ ที่ลูกค้ามีมือถืออยู่แล้ว Android นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับ Wi-Fi กับตัวมือถือ Android ได้เลยนะครับผม โดยใช้แชร์เป็น Hotspot ขึ้นมานะครับ หรือใช้โปรแกรม Roiword ได้นะครับตัวนี้นะครับการทดสอบเครื่องพิมพ์นะครับผม ที่เป็นปรินเตอร์ที่เป็น Wi-Fi นะครับผม ตัวนี้ผมจะทดสอบพิมพ์จากโปรแกรมตัว Roiword นะครับ ที่เป็น Android นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ล็อกอินเข้า Roiword ได้เลยนะครับ ตัวนี้เราก็ search หาตัว ไอ พี นะครับ ตัวนี้ ไอ พี ของปรินเตอร์ตัวนี้นะครับผม เราได้ทำการ config นะครับ เป็น ไอ พี สองศูนย์หนึ่ง แล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับทำการบันทึกนะครับ แล้วเรามาทำการขายนะครับ ขายนะครับผมแล้วก็ทำการชำระเงินเงินสดนะครับผม นะครับเครื่องปริ้นก็จะปริ้นออกมานะครับผม นะครับจากตัว มือถือที่เป็น Android ได้เลยนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้คือรายละเอียดของบิลนะครับผม นะครับสามารถสั่งปริ้นจากตัว Android นะครับไปที่ตัวปรินเตอร์ที่เป็น Wi-Fi ได้เลย นะครับตัวนี้